สวัสดีค่ะ ชื่อกุ้งนะคะ ชื่อจริงนิรดาศักดิ์สวัสดิกุล ที่ตั้งแปลงอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิอำเภอบ้านเข้าค่ะ ความรู้ที่ได้นะคะใน สี่ คืน ห้า วันของเรา เราได้ความรู้ที่เราไปปรับใช้ได้ในกับชีวิตจริง คือโดยส่วนตัวแล้วชอบในการ ปลูกป่า อยากสะสมเมล็ดพันธุ์แล้วก็อยากจะขยาย ขยายพันธุ์ แล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนกลุ่มที่มีหัวใจสีเขียวรักในการปลูกป่าเหมือนกัน ก็เลยมาได้ความรู้ที่นี่ในเรื่องของการปรุงดินค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้จักการปรุงดินให้มีคุณภาพเมล็ดพันธุ์ที่เราจะเพาะมันก็จะไม่ได้ผลดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรืออาจจะไม่สมบูรณ์ใช่ไหมคะ จากนั้นก็เราก็ยังได้ในเรื่องของการ ทำปุ๋ยอินทรีย์นะคะ การเคล็ดลับในการทำนาข้าวหนึ่งไร่ทำยังไงถึงจะได้หกตันนะคะ การปลูกป่าปลูกป่าจะมีการเว้นระยะเท่าไหร่จะต้องปลูกพืชชนิดใดต้นไม้ชนิดใดสลับกันค่ะ ซึ่งความรู้เหล่านี้จะเอาไปใช้ในชีวิตจริงๆ เพื่อให้เราสามารถมีป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง แล้วก็เดินตามรอยเท้าพ่อได้ เพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับตัวเอง ให้ตัวเองได้มีพืชผักที่ปลอดสารพิษนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยมาในวันนี้คือเราอยากมีเครือข่าย อยากมาเจอคนหัวใจเดียวกันนะคะ แล้วเราก็อยากให้เกิดภาพของการแบ่งปัน เป็นสังคมแห่งการแบ่งปัน มีอะไรก็จะปรึกษาหารือกันค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ มีส่วนร่วมในครั้งนี้ทั้งเจ้าของสถานที่ทั้งคุณครูนะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนหวังว่าเราจะได้พบกันอีกและจะมีส่วนช่วยเหลือกันให้คำปรึกษากันในกลุ่มค่ะ ประทับใจในเรื่องของมิตรภาพที่อย่างแรกเลยที่เข้ามาคือความอบอุ่นในความเป็นกันเองทั้งเจ้าของสถานที่ทั้งคุณครูผู้ถ่ายทอดความรู้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่มาพบกันทุกคนเป็นกันเองทำให้การเรียนรู้ในครั้งนี้เป็นไปอย่างมีความสุขแล้วก็เป็นกันเอง แล้วก็สามารถจำได้แล้วก็ทำได้จริงๆค่ะ คุยกันไว้เลยค่ะ ตั้งใจไว้กับเพื่อนกลุ่มหนึ่งว่าถ้ามีการอบรมรุ่นที่สองเราจะกลับมาเยี่ยม กลับมาเยี่ยมที่นี่อีกนะคะ และถ้ามีโอกาสก็จะเอาสิ่งที่ได้รับเนี่ยไปถ่ายทอดและชักชวนเพื่อนที่อยากจะอบรมหรือมีความสนใจให้ได้เข้ามาร่วมอบรมสามขอกับพวกเราค่ะ